มันดีทีวีและ มันดีเวิร์ก Official มันดีเวิร์กผู้จัดและผู้กำกับซีรีส์ซึ่งถือเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกที่เดินหน้าสนับสนุนการสร้างสรรค์ผลงานแนว Boys Love ด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพของนักแสดงไทยจนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยทั้งในระดับสากลรวมถึงประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับการตอบรับและนิยมอย่างแพร่หลายครับผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ของ DOMUNDI ภายใต้การนำของคุณกิติพัฒน์ได้เปิดประตูใหม่ให้กับศิลปินไทยในเวทีสากลซึ่งมีการจัดงานแฟนมีต ที่ประสบความสำเร็จหลายครั้งในญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณกิติพัฒน์จำปาครับ อีกหนึ่ง ผู้รับรางวัลในปีนี้ของเรา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เป็นผู้บุกเบิกแนว Boys Love แล้วมีแฟนมีตติ้งเนี่ยที่ญี่ปุ่นบ่อยมากด้วยนะซีรีส์ของค่าย
อยากไปเกาหลีสักครั้งหนึ่ง ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
กล่าวอะไรกับแฟนๆไหมคะ
สักเล็กน้อยครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะครับ ก็เป็นเกียรติมากๆครับก็ทาง DOMUNDI ก็รักประเทศญี่ปุ่นมากๆนะครับที่ผ่านมาก็มีทั้งเอ่อคลิปท่องเที่ยวแล้วก็แบบว่าซีรีส์ที่ได้ไปเป็นที่นู่นนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสนำศิลปินไทยไปทำงานที่นู่นก็ยังไงปีนี้และปีหน้าก็ยังมีผลงานมากมายที่จะไปเผยแพร่ที่นั่นนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
ขอเชิญปรบมืออีกครั้งครับให้กับ
มืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
กิติพัฒน์จำปานะครับ
งั้นลำดับถัดไปเราเปลี่ยนสายนิดนึงค่ะพี่คุณ
ครับ
เป็นวงการกีฬาบ้าง
โอ้และท่านนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า ถ้าเป็นสายฟุตบอลเนี่ยไม่รู้จักใน